มากกว่า 3 ปีแล้วที่ครูสอนศิลปะ ธินภัทรตามบุญ ช่างหัตถศิลป์รุ่นใหม่ชาวอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ได้ศึกษาและแลกเปลี่ยนความรู้กับครูช่างในพื้นที่ ในการสร้างสรรค์ก่องข้าวขวัญ หรือก่องข้าวจอมขึ้นมาใหม่ ซึ่งเป็นภาชนะใส่ข้าวเหนียวอีกหนึ่งรูปแบบของชาวอีสาน ที่มีความประณีตทั้งในส่วนของฐานหรือตีน และส่วนยอดหรือที่เรียกกันว่าจอม ซึ่งมีความสวยงามเป็นพิเศษ ก่องข้าวขนาดเล็กทรงสูง พื้นที่แต่ละส่วนมีขนาดแตกต่างกัน จึงต้องอาศัยความละเอียดและความใจเย็นเป็นพิเศษ ตั้งแต่การสลักลวดลายลงบนไม้แก่นขนุน ใช้สิ่วหรือมีดค่อยๆแกะอย่างประณีต จากนั้นทาด้วยน้ำเกี้ยงหรือยางรัก ก่อนจะลงสีชาติหรือสีแดง เพื่อให้ชิ้นงานมีความคงทนและความงดงามแบบดั้งเดิมเอาไว้ ส่วนของลวดลายช่างรุ่นใหม่มีการนำลายกนกผักกูด ลายกนกก้านขด และลายประจำยาม ซึ่งพบตามสถาปัตยกรรมและบนก่องข้าวโบราณของครูช่างอีสาน มาใช้เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบ ทั้งส่วนของขาและส่วนยอดของก่องข้าวขวัญ
แต่ด้วยความที่เราเรียนครูศิลปะเราจะมองไม่รู้นะครับเราจะมองในจุดที่ว่าองค์ประกอบของลายมันต้องมีความวิจิตรมากกว่าเดิมมันต้องมีหนึ่งเดียวมันต้องมีความอลังการกว่าเดิม แต่ว่า รสนิยมของเราเนี่ยยังชอบความเป็นเบ้าโบราณยังไม่ให้มีความผิดแปลกไปจากเดิม ไม้ที่เราเลือกใช้เนี่ยจะต้องเป็นไม้ เนื้ออ่อน เหตุผลที่เราเลือกไม้เนื้ออ่อนหนึ่งเป็นไม้ที่สลักได้ง่าย สองต้องเป็นไม้มงคล ไม้มงคลของอุบลที่เรานิยมใช้ตั้งแต่การแกะสลักขันหมากไม้ก็คือไม้ขนุนแล้วก็ไม้ยอป่าก็เหมือนกับให้หนุนนำแล้วก็ให้มีการยกยอต่างๆเวลาที่เราใช้ครับไม้สองชนิดนี้เนี่ยมีน้ำหนักเบาเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งโชว์ที่บ้านอย่างเดียว ทำแล้วต้องใช้ใช่ไหมครับในสมัยก่อนก็ต้องถือไปวัดด้วยมันมีน้ำหนักเบาแล้วก็ เวลาที่เราลงยางรักไปแล้วหรือที่ภาคอีสานเราเรียกว่ายางน้ำเกี้ยง เวลาที่เราลงไปแล้วมันจะเคลือบเนื้อไม้แล้วทำให้ไม้เนี่ยคงทนอยู่ได้เป็นร้อยปีครับ
ก่องข้าวขวัญที่มีลวดลายเชิงสัญลักษณ์ มักถูกไปใช้ในพิธีกรรมสำคัญตามความเชื่อเกี่ยวกับขวัญ ซึ่งเป็นพิธีกรรมในวัฒนธรรมไทยลาว โดยเฉพาะในแถบภาคอีสาน รวมไปถึงพิธีทำขวัญข้าว หรือพิธีงานมงคลต่างๆด้วย ส่วนงานสานตัวกล่องข้าวขวัญเป็นฝีมือของช่างเอก เฉลิมเกียรติประกอบแสงวัย 31 ปี ช่างหัตถศิลป์และวิทยากรถ่ายทอดความรู้ด้านงานจักสานอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี ที่เรียนรู้งานจักสานด้วยตนเองมาตั้งแต่เด็ก ช่างเอกเล่าว่าการทำกล่องข้าวขวัญจะต้องสานถึง2ชั้น โดยจะเริ่มจากโครงชั้นด้านใน ที่สานคล้ายคล้องใส่ปลา จะใช้ไม้ไผ่ไม่แก่มาก เพราะเหนียวกำลังดี จากนั้นค่อยๆสานชั้นนอก ซึ่งต้องใช้ตอกไม้ไผ่ที่รีดบางๆ ค่อยๆสานประกอบกันอย่างละเอียด และต้องใช้เวลานานนับเดือนกว่าจะได้รูปทรงที่สมบูรณ์
ทางในนี่ก็สิประมาณ เที่ยก็ลายขัด กับลายสามลายของ นะครับโดยมากเพิ่นสิสานลายของลายสามนี่ครับ
มันไล่ตรงใดล่ะครับ
ลายสั้นทางในมันครับตัวนี้สั้นใน
อ๋อ
สั้นนอกมันสิเป็นลายสอง ลายสองเลยก็แล้วแต่คนสิใส่ลวดลายครับข้างกระแตนี่มัน แล้วแต่เพิ่นมัก เรามาสานก่อก้นตัวนี้ก่อนครับ ก่อก้น แล้วขัดก้น มา บีบรูปทรงครับ คุ้มทรงมัน
ส่วนใหญ่จะเป็นวัฒนธรรมผู้ไทย หรือภูไทยที่เราเรียกกันนะครับในแถบมุกดาหาร กาฬสินธุ์พวกนี้จะใช้เยอะนะครับ ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยใช้ในส่วนนี้จะเป็นกล่องข้าวในอีกส่วนหนึ่งที่เป็นในส่วนกล่องข้าวที่มีความโค้งเว้าตีนต่ำๆไม่สูงมากนักครับ เหมือนกับเราชื่นชมงานของบรรพบุรุษใช่ไหมที่เขาทำได้วิจิตรแล้วก็อยากที่จะสืบสานอยากที่จะใช้ให้มันอยู่กับปัจจุบันเพราะว่าคนแก่นะปัจจุบันนี้ก็เหลือน้อยลงไปทุกทีใช่ไหมครับถ้าพวกเรากลุ่มเจนใหม่ๆเนี่ยไม่ใช้ก็ หมดไปเลยครับ
ปัจจุบันงานกล่องข้าวขวัญหรือกล่องข้าวจอมยังคงได้รับความสนใจจากคนในแวดวงวัฒนธรรมอีสานและถูกนำไปใช้ในงานมงคลอยู่เสมอซึ่งนอกจากจะช่วยรักษาขนบธรรมเนียมแล้วยังเหมือนเป็นการเติมไฟให้กับช่างหัตถศิลป์รุ่นใหม่ได้มีกำลังใจสานต่องานภูมิปัญญาท้องถิ่นและยังอยากสร้างพื้นที่รวบรวมงานฝีมือที่กำลังจะเลือนหายไปให้กลับมาอีกครั้ง พิเศษทาทอง ThaiPBS รายงาน